ในศิลปินของวง GOT seven จากค่าย เจ วาย พี Entertainment ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ เพราะจะเห็นแบมแบมได้จากโฆษณา เอ็ม วี เพลงหรือจากรายการสัมภาษณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่นแฟนคลับอย่าง ไอ got seven หรือที่เรียกว่าอากาเซ่ ยกให้แบมแบมเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นไปเรียบร้อยแล้วและแบมแบมยังเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามใน ไอ จี มากถึง สิบเอ็ด ล้านคนอีกด้วยซึ่งถือเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราจะมาส่องนาฬิกาแบมแบมกันว่าเจ้าพ่อแฟชั่นเขาใส่นาฬิกาแบบไหน มาเริ่มกันที่นาฬิกาสุดคลาสสิกที่แบมแบมใส่ในช่วงอัลบั้มปลายปี สองพันสิบหก ซึ่งก็คือ Rolex Datejust สามสิบหก เป็นการนำทองคำ สิบแปด เค มาจับคู่กับสแตนเลสสตีลเป็น two-tone หน้าปัดขนาด สามสิบหก มม ขอบหน้าปัดเป็นแบบร่องหลักชั่วโมงประดับเพชรแท้ สิบ จุดหน้าปัดกระจก sapphire ป้องกันรอยขีดข่วน มาพร้อมกับสายจูบิลี่โลหะที่ประกอบด้วยข้อต่อ ห้า ชิ้นที่ต่อเข้าด้วยกันอย่างสวยงาม กลไกการทำงานเป็นแบบไขลานราคาประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท นาฬิกาอีกเรือนที่แบมแบมใส่ค่อนข้างบ่อยช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ใน World Tour ก็คือ Rolex Day-Date สามสิบหก ตัวเรือนทำจากทอง สิบแปด เค หน้าปัดขนาด สามสิบหก มิลลิเมตร เป็นหน้าปัดสีดำประดับด้วยเพชรมาพร้อมกับสายนาฬิกา President โลหะมาพร้อมกับข้อต่อ สาม ชิ้นทรงครึ่งวงกลมเป็นกลไกไขลานอัตโนมัติมีช่องบอกวันด้วยชื่อเต็มราคาประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท นาฬิกาสุดคลาสสิกที่แบมแบมใส่ในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตและได้ใส่ใน เอ็ม วี Do You ที่ร่วมทำกับ Fucking Hero อีกด้วย Franck Muller วี สี่สิบห้า Vanguard Classical Rose Gold Full Diamond ตัวเรือนมีขนาด สี่สิบสี่ by ห้าสิบสามจุดเจ็ด มิลลิเมตร ขอบตัวเรือนสี rose gold ประดับด้วยเพชรรอบตัวเรือนหน้าปัดด้านในสีดำประดับเพชรที่ตัวเลข มาคู่กับสายยางสีดำมีการทำงานแบบ automatic movement ราคาก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นห้าสิบสี่ บาทปิดท้ายด้วยนาฬิกาที่แบมแบมสวมใส่ในอัลบั้ม Call My Name ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า เรือนนี้บ่งบอกความเป็นแบมแบมได้มากที่สุด นั่นก็คือ Patek Philippe Nautilus หน้าปัดกระจก sapphire คริสตัลแท้ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร กลไกทำงานเป็นแบบระบบไขลานตัวแสดงวันที่อยู่ที่หมายเลข สาม และที่น่าทึ่งก็คือตัวเรือนทองคำขาว สิบแปด เค จัดเต็มด้วยการประดับเพชรทั้งเรือน หนึ่งพันแปดร้อยแปด อันประมาณ แปดจุดแปดสอง กะรัต ซึ่งราคาก็จัดเต็มเหมือนกันประมาณ เจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท